แล้วไม่ต้องกินเยอะกับแล้วอ้วน
แล้วตอนนี้พี่พายุอ้วนหรือผอมครับ
หอม
ใช่พี่พายุผอมมากป้าหวานตกใจเลยดูในคลิปว่าพายุอ้วนปักแต่ตัวจริงผอมมากเลย slender มาก
พี่ฟ้าอยากกินข้าว
อยากกินอะไรครับวันนี้พายุอยากกินอะไรครับ
อยากกินมะระโกนี
อยากกินมะระโกนี มะระโกนีเหรอ นี่พี่สายฟ้าได้แล้ว
อยากกินน้ำ
หนูอยากกินอะไรครับ
น้ำอยู่ข้างๆ
เมื่อกี้พูดว่ามะระโกนีอีกแล้วเขาเรียกว่า มักกะโรนี
มักกะโรนี
ใช่ไม่ใช่มะระโกนีลูกผิดพี่สายฟ้าอยากกินอะไรครับ พี่สายฟ้ากินอะไรครับ
อยากกินมะระโกนี
นะ อะไร มักกะโรนีเดี๋ยวป้าเจี๊ยบทำให้ครับรอสักครู่เดียว
อันนี้ลูกใคร
แต่พี่พายุผอมลงแบบ
อันนี้ลูกใคร
ลูกป้าหวาน
ลูกป้าหวานกับใคร ลูกป้าหวานกับใคร